วันนี้พวกเราเหมือนเดิมกับช่องเอเรีย98วันนี้เราจะทำอะไรคะ
เราจะพามาในหมวดของ map Move
โอเคเว้น
โอเค เย้
นี่บ้านหลังนี้บ้านหลังนี้ขอดูก่อน คนนี้สร้างไปแล้วว่ะ เดี๋ยวขอไป ตรงนั้นก่อน สร้างบ้าน ของข้า นี่ เดี๋ยว โอเคบ้านหลังไหนดีคะป๊าป๊า
ตามใจNaDaเลยค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวขอดูก่อนที่ เขาบอกว่า สดเลยอ่ะ หนูว่าเป็นบ้านหลังไหนดีอ่ะ บ้านหลังนี้ไหม น่าจะใช่นะ โอเคกดเข้าไปเดี๋ยว เข้าไปจีบเลย แค่แหละบ้านหลังเนี้ยบ้านหลังเนี้ยโอเค นี่ ตรงนี้เปล่า โอเคมันมาไหนเขาเปิดตรงไหนเนี่ย นี่ หรือว่าต้องขึ้นไปเอง ไหว แบบนี้ต้องเอานี้แล้วค่ะ ไม่รู้จะทำไงดี นี่แหละ จิ้วไหว ไหว ทำไมขึ้นไม่ได้ โอ้ย ก็ได้ ใส่ละ เปิดตรงไหนเนี่ยโอ้ย วันนี้จะได้ขึ้นไหมทุกคน ไปชายหาดดีกว่าป๊าป๊าคราวนี้ ไม่รู้ว่าจะไปไง เงี้ย
ข้างบนยังไม่เปิดหรือเปล่า เนี่ย ข้างบนยังไม่เปิดอ่ะ เปิดยังไง
โอ้เขาเปิดตรงไหน
อันนี้ปิดไฟ ปิดไฟ แล้วก็เปิดไฟ
มันเปิดตรงไหนนี่
ไปเราไปตรงอื่นดีกว่าไหม
โอเคเดี๋ยวหนูจะไปบ้านหลังอื่นแล้วเดี๋ยวขอไปชายหาดก่อนนะคะ ตอนนี้ขอไปชายหาดก่อนแล้วเอาตอนคืนพอดี เพื่อน สังคมไม่รู้เลย นี่เราลองเป็นเด็กดูสิ ว่าจะดีไหม แล้วก็เปลี่ยนชุด เป็นเด็ก นี่เอาชุดนี้เลย ขาด แล้วก็น่าเศร้า
อันนี้เรามาใน map BROOKHAVEN ใช่ไหมคะ
อือฮึ
อันนี้เราก็สามารถปรับ
เราจะสร้างไหน
ให้ตัวเราเล็กหรือใหญ่ได้ใช่ไหม
ค่ะเอาไปบ้านเขาอีกครั้ง
แล้วก็ ตกแต่ง แต่งตัวได้ แล้วก็ปรับให้เป็นตัวเล็กตัวใหญ่ได้
เดี๋ยวหนูจะไปบ้านหลังนู้นกันนะคะ
เป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็ ไปบ้านเพื่อน
เพื่อจะ
ไปเที่ยวบ้านเพื่อน เพื่อนให้เข้าบ้านหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
สังคม เป็นสังคมนะคะ
เป็นสังคมในเมืองของ BROokhaven
ค่ะ
อย่างนี้เราเอาดอกไม้ไปให้เขาดูซิว่าเขา จะรับดอกไม้จากเราไหมใช่ไหม
เดี๋ยวขอไปเอานี้ก่อน ไหน
กระไดไหนลองปีนกระไดเข้าบ้านเขาไอ้เข้าบ้านฉันได้ไงวะไอ้
ก็ได้
เข้าบ้านฉันได้ไงล่ะเธอ
เออ เออ
เฮ้ยมั่วจริงเลย
ทำไมเข้าไม่ได้นี่
ตำรวจก็มาหรอก
เด็ก
เฮ้ยเข้าได้จริงด้วยเสร็จโจรนะ เข้าข้างในไม่ได้เนี่ย
เฮ้ยเขาเปิดพอดีเลย
เฮ้ยเปิดเหรอ ไปเลยเปิด
เยอะ
เฮ้ยตัวเล็กเข้าได้ เฮ้ยเราเป็นตัวเล็กเราเข้าได้สบาย แล้วถ้าเป็นตัวใหญ่เข้าไม่ได้ใช่ไหมลูก โอ้ย ดีนะ
เ
เป็นตัวเล็กก็ดี
ดี๋ยวขอซ่อนก่อน ขอซ่อนตรงนี้
ซ่อนไม่ให้เจ้าของบ้านมันรู้ เฮ้ย
ดีนะตัวดำดีนะตัวดำ
บ้าน ตัวดำ ตัวดำใส่ชุดดำ
ใส่น้ำตาลนะ นี่แอบในนี้
ไม่ออกไปเลย
เดี๋ยวก่อน ว่าเจ้าของบ้านอยู่ไหน
เฮ้ย เดินไปเถอะ เดินไปเลย
เดี๋ยวเจ้าของบ้านอยู่ไหน
สงสัยบ้านหลังนี้ไม่มีใครอยู่มั้งเราเดินเที่ยวให้หมดเลยเราเดินขึ้นดูให้หมดเลยบ้านเขามีอะไรมั่ง
โอเค ไม่เป็นไร
ไปไหม
เขาไม่อยู่หนู
ไม่อยู่
จะใจดีกับเขา
อ๋อจะให้เงินเขาเหรอ เห็นกดเงินมาด้วยเนี่ย
ไม่ใช่ หนูจะทดสอบว่าเขาใจดีไหม เดี๋ยวขอไปดูก่อน
โดยการทำอะไรอ่ะ
แล้วการเป็นโจรก่อน
อ้าวเป็นโจรเขาก็ไม่ใจดีสิถ้าเป็นโจรเขาก็ไล่ยิงอะดิ
เฮ้ยบ๊าเขาต้องให้เงินด้วย ดูโจรขนาดเนี้ย
อ๋อแต่งตัวเป็นคนจน ใช่ไหมอ๋อจะเข้าไปขอตังค์เขา โอ้ยเขาจะให้ตังค์ไหมเนี่ย ขอตังค์หน่อยค่ะขอตังค์หน่อยค่ะ
พี่จ๋า
พี่จ๋าขอตังค์หน่อยค่ะ
ไหนลองนะเอาพี่จ๋า
โอ๊ยเปียกเปียก
หนูไม่มีตังค์เดี๋ยว
จะอาบน้ำไง พี่จ๋า
ขอเฮ้ย
ไอ้
ซิโนบุ
ซิโนบุ
เฮ้ยพี่จ๋าขอตังค์หน่อยได้ไหม เอ้ยทักทายด้วย เฮ้ยใจดีจุง ทายกับ ท่าทางเฉยๆ ท่าทาง ใส่ท่าทาง ง่าย ช่วยด้วยพี่จ๋า พี่เขายิงหนูอ่ะ <laughs> ไปดีกว่า ให้ดอกไม้กับเขาดูซิว่าเขาจะให้ไหม
เขาจะรับไหมดูสิ
เนี่ย
อ่ะเธอ ดอกไม้ เอาไหมอ่ะ
เอ้าคนนี้เหรอ
ใจดีให้ขี่คอด้วยโอ้ยให้ดอกไม้เสร็จใจดีขี่คอแหมคนใน BROOKHAVEN นี่ดีจริงเลยนะ
ใช่
โอเค
เขาบอกว่าอะไร
ไหน
เนี่ย
อะไรอะไอแคน อะไรอะ
อ๋อ
มองไม่เห็นน่ะ
ลูกเหรอ <laughs> ให้หนูเป็นลูก <laughs> อะไรเนี่ยเขาให้เราเป็นลูกเฉยเลย
โอเคสำหรับวันนี้ก็สำหรับแมตช์นี้ก็ฝากไว้ตรงนี้ก่อนนะถ้าใครเพื่อนๆคนไหนอยากเข้ามาเที่ยวใน
<laughs> ค่ะ ค่ะ
BROOKHAVEN ก็ เข้ามาได้เลยหุ้ย
อุ้ยเขาให้ตังค์ด้วย
เขาให้ตังค์ด้วย ว้าวใจดีเห็นไหม คนในเมือง BROOKHAVEN นี่ใจดีจังเลย นี่ไหนบอกเขาหน่อยว่า
ไป
thank you
Thank you หนูปะ หนูว่าส่งไปเลย ป๊าส่งเนี่ยส่งตรงนี้ ครับ
Thank you เย้ บ๊ายบายสำหรับแมตช์นี้
ขอตัวแค่นี้นะคะ
อย่าลืมกดไลค์
กดไลค์กดแชร์กดไลค์ให้หนูด้วยนะคะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บลาก่อยลาก่อย